คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับจากเหตุการณ์การปะทะกันที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองก็คือโซนสี่จังหวัดภาคอีสาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไล่มาจากอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะล่าสุดในพื้นที่รับผิดชอบดูแลของกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ต้องติดตามครับที่สระแก้วในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปว่าทหารกัมพูชายังไม่หยุดนะฮะยังมีการแอบขุดดินหินเหมือนกับว่าจะเสริมแนวบังเกอร์แบบนี้ครับ นี่ก็ใกล้จะสองเดือนแล้วนะครับนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันโดยกัมพูชาเปิดฉากโจมตีไทยก่อนเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยาแล้วนะฮะอีกเพียงไม่กี่วันก็จะครบสองเดือนแล้วดูสิครับล่าสุดโลกออนไลน์มีการโพสต์คลิปนี้ฮะทหารกัมพูชาคาดว่าอยู่แนวชายแดนแล้วครับอาจจะใกล้กับประเทศไทยด้วยกำลังขนเหล็กเส้นแล้วก็กำลังขุดดินขุดหินในพื้นที่ป่าแล้วก็ดินลูกรังสีแดงแบบนี้นะครับเมื่อกี้นี้คลิปแรกที่เห็นกันไปคือตอนที่ขุดดินขุดหินใช่ไหมฮะพรรคพวกก็นั่งให้กำลังใจนี่ฮะคนทุบคนขุดก็ขุดไปครับเพื่อนก็นั่งยิ้มอยู่ด้านหลังแล้วก็มีเพลงประกอบด้วยเห็นไหมฮะขุดเป็นหลุมลึกลงไปแบบนี้อ่ะอีกคลิปหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่เห็นครับกำลังขี่รถมีรถพ่วงท้ายแล้วก็มีเหล็กเส้นยาวเหยียดล้นรถออกไปข้างนอกเนี่ยนะฮะ มีทั้งเหล็กม้วนเหล็กเส้นยาวเหยียดตรงแบบนี้ หลายคนกังวลครับว่าเอ๊ะกัมพูชากำลังที่จะเสริมบังเกอร์เสริมฐานแบบมั่นคงแข็งแรงต้องการที่จะเตรียมพร้อมเอาไว้หากว่าจะมีการปะทะกับไทยอีกหรือเปล่าคนไม่ค่อยสบายใจก็หวังว่ากัมพูชานั้น จะตกลงและทำตามข้อตกลงแบบที่เขาเรียกร้องไทยมาโดยตลอดนะฮะว่าคุณจะต้องไม่มีการเคลื่อนกำลังพลถอนอาวุธหนักแล้วก็ปฏิบัติตามข้อตกลงของเวทีการประชุมต่างๆนะครับ
ค่ะในขณะเดียวกันค่ะก็จะพบเห็นคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วก็คลิปที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามจะเห็นแสดงศักยภาพของทหารกัมพูชาล่าสุดค่ะเขาบอกว่าเป็นการฝึกแบบจู่โจมพิเศษทางเรือลองดูกันหน่อยค่ะ ทำเองปล่อยเองตลอดเวลานะคะเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยเก่งจริงๆแล้วนี่ก็เป็นคลิปนะคะที่บอกว่าทางด้านของเอ่อทหารกัมพูชาเนี่ยเป็นนาทีทหารเรือฝึกหลักสูตรจู่โจมสงครามพิเศษทางเรือสะเทินน้ำสะเทินบกหรือที่เขาเรียกกันว่าซีลขแมร์เป็นภาพทหารเรือกัมพูชาหลายนายยืนเรียงกันเป็นหน้ากระดานแบบนี้นั่งแช่น้ำแล้วคลื่นเนี่ยก็ซัดเข้ามาแบบนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทหารเรือกัมพูชาส่วนอีกภาพเป็นภาพที่ทหารกัมพูชาค่ะเอามือลักษณะไพ่หลังและหัวเนี่ยปักลงกับพื้นเป็นการฝึกแบบเข้มข้นฝึกความอดทนแบบนี้โอ้คลิปเหล่านี้พอเผยแพร่ออกไปแน่นอนแหละนะคะว่า ชาวโซเชียลก็เข้ามาแซวกันว่าแบบอุ้ยทำไมฝึกเหมือนลูกเสือแถวบ้านเลยบางคนบอกว่านี่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะฝึกเข้มข้นขนาดนี้ไม่รู้จะไปรบกับใครทั้งที่เราเองก็ไม่ได้อยากจะรบกับเขาและไหนบอกว่าต้องการสันติภาพเนี่ยนะคะชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยค่ะ
มันก็เลยอดสงสัยไม่ได้ไงเตรียมคนเตรียมสถานที่เอาไว้แบบนี้ไว้วางใจได้หรือเปล่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอยากให้ดูครับพวกอินฟลูกัมพูชาก็ยังคงอัดคลิปฉ่ำๆผู้หญิงคนนี้นะฮะเขียนคิ้วเข้มๆปัดแก้มแดงๆแล้วก็ชี้หน้าอัดคลิปเลยเธอบอกท้าสาบานกันไหมล่ะ
ฮะ
ว่าใครกันแน่ที่เอาแผ่นดินกัมพูชาไปถ้าใครโกหกขอให้ประเทศนั้นล้มละลายลองฟังดูครับ
กัมพูชาเอาแดนดินของพวกมึง อีกคนสยามนะ ฉันให้คนน่ะไปเรียกประชาชนของคนน่ะที่อยากได้แดนดินของกัมพูชามาจุดธูปสาบานน่ะจุดธูปสาบานอยู่ในดินเนี่ยถ้าประชาชนกัมพูชาเอาแดนดินของพวกมึงอ่ะขอให้ประเทศกัมพูชาละลมละลายถ้าพวกมึงเป็นคนขโมยแดนดินของกัมพูชาไปขอให้ประเทศของมึงละล่มละลายสักทีเพราะว่าแดนดินมันเป็น บัตรพับบุรุษของกัมพูชาตั้งแต่นานเป็นพันปีแล้วมึงมาเรียกว่าแดนดินของมึงได้ไง
โอ้โหพูดไทยได้คล่องพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะใช่
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงกัมพูชานะฮะอัดคลิปท้าทายคนไทยจุดธูปท้าสาบานกันไหมล่ะว่าใครเอาแผ่นดินข้อพิพาทไปตรงจุดนั้นน่ะถ้าใครเอาไปประเทศนั้นล้มละลายเลยนะกล้าไหมล่ะ
มาจุดธูปสาบานนะจุดธูปสาบานอยู่ในดินเนี่ย
และยังอ้างอีกว่าไอ้จุดที่เป็นข้อพิพาทอ้างสิทธิ์กันตรงนั้นน่ะจริงๆแล้วเป็นดินแดนแผ่นดินกัมพูชามา
ถ้าประชาชนกัมพูชาเอาแดนดิน
โอ้เหรอคะ
แต่ดั้งแต่เดิม
ขอให้ประเทศ
อืม
เป็นพันปีแล้วคุณ
กัมพูชาละลมละลาย
ว้าย
ขวัญคุณผู้
ถ้า
เป็น
ชม
พวกมึงเป็นคน
พันปี
เธออ้างแบบนั้นฮะ
ขโมยแดนดินของกัมพูชาไป
อืม
ไม่รู้ว่าทำไมถึงกล้าพูดแบบนั้นอยู่มาตั้งแต่พันปีก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
ขอให้ประเทศของมึง ละล่มละลายสักทีเพราะว่าแดนดินมัน
อ๋อนะคะแล้วเขตแดนพวกนี้เราสามารถที่จะแบ่งแยกด้วยการท้าสาบานกันได้นะคะไม่ต้องไปปักหลักอะไรกันเรียบร้อยเอาคุณผู้ชมอีกหนึ่งอินฟลูค่ะคนนี้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมแหมที่คุณคิงคุณขวัญอ่านข่าวทุกวันบอกว่าทหารไทยจับคนลักลอบใช่ไหมที่เข้ามาเมืองไทยนั่นก็คือชาวกัมพูชาพยายามจะเข้ามาหางานทำเพราะที่กัมพูชาน่ะไม่มีงานไม่มีเงินพูดไปมันไม่ใช่ข่าวจริงและไอ้ที่บอกว่าจับได้วันเป็นร้อยอ่ะส่วนน้อยเพราะว่าตอนนี้นายกของกัมพูชาประกาศขึ้นค่าแรงแล้วเดี๋ยวขึ้นเท่าไหร่คุณผู้ชมลองมาดูกันสักหน่อยบักบอยอินฟลูสายปากแซบของชาวกัมพูชาโตข่าวค่ะที่บอกว่าแหมไอ้ที่บอกทหารไทยจับแดนกัมพูชาลักลอบข้ามแดนจะลักลอบเข้ามาทำงานที่เมืองไทยจับทุกวันวันละเป็นร้อยๆเห็นคงเห็นคลิปกันไปตามภาพซ้ายมือที่เห็นน่ะอันนั้นน่ะเขาเป็นแค่คนส่วนน้อยบักบอยคนนี้ยังเย้ยอีกต่างหากว่าคนกัมพูชาที่กลับมาจากไทยอ่ะเขามาทำงานที่โรงงานในกัมพูชานี่ทำแค่ครึ่งเดือนนะคุณคิงได้เงินไปกว่าสองร้อยดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ
อืม อ่า
หกพัน เจ็ดพัน บาทนี่ครึ่งเดือนเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเป็นกรรมกรก่อสร้างที่ทำงานที่ไทยเนี่ยโอ้ยเอามันจะเป็นยังไงอ่ะเอาลองฟังหน่อยค่ะ
ทำได้ครึ่งเดือน เบิกเงินได้ สองร้อยกว่าดอลลาร์นะหกเจ็ดพันบาทนะมึงคิดดูนะครึ่งเดือนนะก็คือกูจะบอกว่า ถ้าเขาไม่แน่จริงนะ เขาไม่เรียกกลับหรอกครับ นะ แล้วมึงอย่ามาวัดไอ้คนที่ไม่กี่ร้อยคนน่ะที่กลับไปแล้วมึงจับแล้วก็ถ่ายรูปแต่ก่อนเนี่ยมันเคยขู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะผลักดันแรงงานเดี๋ยวจะเดือดร้อนกัน ไอ้กบ นะโดยเฉพาะ ท่านเรวัต นะ เสด็จพ่อกูนะได้ยินอย่างนั้นนะ รถบัส ไปเตรียมรอรับเลย
เขาบอกว่าอืมถ้าเขาไม่แน่จริงเนี่ยทางกัมพูชานะเขาไม่เรียกกลับหรอกนะอย่ามาวัดแค่คนที่จับได้ไม่กี่ร้อยคนนะและยังบอกอีกต่างหากด้วยนะคะว่าอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยคือรายได้ดีกว่าอยู่ที่เมืองไทยแน่นอนเห็นบอกเนี่ยในคุณมาเนี่ยใจปั้มประกาศขึ้นค่าแรงปีหน้ารับเพิ่มกันไปอีกจุกๆวันละสองบาทจริงหรือเปล่างงเอ๊ะยังไงคะเนี่ย
อืม โอ้โห จะใช้พอไหมฮะนั่นน่ะ
นะคะ
เยอะแยะเหลือเกินบักบอยนี่ชอบอัดคลิปแล้วก็ปากแซบปากแจ๋วเหลือเกินครับต้องเจออาเรวัตของชาวเน็ตกันหน่อยล่าสุดนะฮะทางด้านของอาเรวัตเองก็มีการอัดคลิปตอบโต้เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าไม่อยากให้ค่าคนแบบ
ค่ะ
บอยนี่
นี้หรอกนะเพราะอะไรรู้ไหมคุณขวัญคุณผู้ชมเมื่อก่อนเป็นเด็กเข็นผักอยู่
ค่ะ อืม
หนูอย่าไป
ตลาดโรงเกลือ
ค่ะ
เอ่ยชื่อไอ้ขี้พืชนี่เลยผมใช้คำว่าไอ้บอยนี่มันขี้พืชลูก
ลองฟังอาเรวัตพูดหน่อยครับ
หนูอย่าไป เอ่ยชื่อไอ้ขี้พืชนี่เลยผมใช้คำว่าขี้พืชนะ ปกติมันเป็นเด็กเข็นผักมาขายตลาดโรงเกลือประเทศไทยนะครับแล้วมันมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง แล้วมันก็ไลฟ์ไปอะไรไปผมรับปากว่าเดี๋ยวผมสั่งสอนมันนะครับถ้ามันหลุดเข้ามาประเทศไทยนะครับ ลูกน้องผม อยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะให้ล็อกตัวไอ้บอยมาครับมาเนี่ยนะฮะ ว่าผมทำได้ครับท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับมันขี้พืชติดถังเหลือเกินนะครับ
เรียกไอ้ขี้พืชฮะ
โอ้ค่ะ
คุณขวัญคุณผู้ชมครับพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าเอาจริงๆไม่อยากพูดชื่อด้วยนะไม่อยากให้ค่า บักบอยเหรอคนขี้โม้เมื่อก่อนมาเข็นผักอยู่โรงเกลือนี่เองแล้วไลฟ์พูดไปเรื่อยอัดคลิปพูดไปเรื่อยฮะปากแซบปากแจ๋วนี่ถ้าหากว่ามาไทยเมื่อไหร่ระวังนะจะเจอดีฮะเดี๋ยวให้ลูกน้องล็อกตัวสั่งสอนให้เข็ด
ยุย ค่ะ
เตือนไปด้วยฮะอย่าคิดลองดีอีกหนึ่งคนครับต้องเอาคืนกัมพูชาสักหน่อยจำคุณป้าอยุธยาได้ไหม
อืม ค่ะ จำได้ค่ะ
เคยไปประกาศตามหาโมนิก้าอยู่นะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้คุณป้าทนไม่ไหวฮะไปพร้อมกับหนังสติ๊กสองร้อยอัน
ไป
แล้วก็ลูกกระสุนดินเหนียวฮะนี่และสาธิตให้ดูไม่ได้ยิงใส่ฝั่งนู้นจริงๆนะ
ค่ะ อ่า
เอาไปให้กับทหารและสาธิตให้นักข่าวดู
ค่ะ อ๋อ
ลองดูครับ
ป้าระวังนะ
ป้านี่มันเขี้ยวไอ้ หัวโล้นพระจอมปลอมเนี่ยอยากจะมายิงมันที่มันยิงทหารไทยเนี่ย ไอ้ที่มาวันนี้นะป้าเจ็บใจไอ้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 พระหัวโล้นเนี่ยไอ้ที่มากันเป็นฝูงเนี่ยมาไลฟ์สดเนี่ยป้าจะไปดักยิงปานเลยเนี่ย
นี่ฮะป้ามันเขี้ยวไม่ไหวแล้วอยากจะยิงใส่พวกมันคุณป้ายิงดีๆนะกลัวโดนนักข่าวจังเลยอะโชคดีว่าตรงนั้นที่ยิงไปอ่ะไม่มีใครอยู่นะฮะรีวายนครินทร์นักข่าวของเราก็เกาะติดอยู่ในพื้นที่นะครับเช่นเดียวกันกับไกด์ธนกรครับป้าอยุธยาฉายาของป้ากัลยาณีจูปรางครับจากอยุธยาเดินทางไปที่สระแก้วเอาหนังสติ๊กกว่าสองร้อยอันและกระสุนดินเหนียวไปมอบให้เจ้าหน้าที่ป้าไปกว้านซื้อจากอยุธยาโอ้โหคุณดูสิหอบมาพรุงพลังแบบนี้นะฮะไอ้กลมๆในถุงนั่นน่ะลูกกระสุนดินเหนียวครับ
โอ้โห ค่ะ
ป้าบอกว่าเจ็บใจกัมพูชาเอาพระปลอม
อืม ค่ะ
มาโวยทหารไทยมาหาเรื่องเจ้าหน้าที่ไทยป้าเนี่ยอยากให้ทำรั้วกำแพงไปเลย ปิดด่านไปเลยก็ได้ และถ้าหากว่าสมมุติว่าจะเปิดนะและยังไม่สงบนะป้าจะไปนอนขวางถนนแทน
อุ้ย
ใจลึกๆป้าอยากให้รบไปเลยจะได้จบอย่ามัวแต่ชักกระเยาะกันอยู่แบบนี้ นี่นะถ้าสาวกว่านี้อีกสักนิดนะป้าไปเองแล้ว
ไอ้ที่มาวันนี้คือเจ็บใจไอ้พระ
โอ้โห
ฟังคุณป้าครับ
ไอ้พระจังไรเนี่ยแหละที่มันมา ป้าเอาหนังกระติกแล้วก็ลูกกระสุนมาพร้อมเลย ไอ้ที่มาวันนี้คือเจ็บใจไอ้พระหัวโล้นไอ้พระจอมปลอมไอ้พระเขมรไอ้พระ เนี่ยที่มันมาทำลายแผ่นดินไทยเนี่ยมันที่ของเรานะเนี่ยมันที่ของเราเนี่ยมาอาศัยอยู่สมัยสงสมัยที่เขมรแดงอ่ะจริงๆน่าจะปล่อยมวลชนนะไม่ใช่ว่าให้แต่มวลชนมันเย้ยวเย้ยวแล้วอย่างพวกป้าเนี่ยมันทนได้ไหมล่ะ พวกมึงเนี่ยไอ้ละแวกเนี่ยที่สมัยก่อนที่เขาตัดหัวเอาเลือดล้างตีนนี่ไงเขมรนี่ไงไอ้เขมรเนี่ย ตัดตัดหัวเอาเลือดล้างตีนเนี่ยนี่คือสันดานเขมรนี่ไง
โอ้ยดูเดือดกันเลยทีเดียว